เพจนี้ไม่พร้อมใช้งาน เพจนี้ไม่สามารถเข้าลิงก์ได้สัญลักษณ์เป็นประมาณนี้นะครับ ดังที่ผมแสดงให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เบื้องต้นนะครับ ให้ท่านเช็คในเรื่องของอินเทอร์เน็ตของท่านว่ามีความพร้อมหรือไม่อยู่ในพื้นที่ที่มีเครือข่ายไม่อับสัญญาณหรือไม่นะครับ อันนี้คือประเด็นที่1นะครับ ประเด็นที่ 2 นั่นก็คือนะครับ ท่านไปอัปเดต Facebook ของท่านสม่ำเสมอหรือไม่ ให้ท่านเข้าไปที่ Play Store นะครับ และค้นหาคำว่า Facebook แล้วก็จะมีเมนู Facebook แอป Facebook ขึ้นมาให้ท่านได้เห็นนะครับ บางท่านอาจจะขึ้นคำว่าอัปเดต ให้ท่านกดคำว่าอัปเดต ถ้าท่านใดที่อัปเดตอยู่ตลอดเวลาอยู่สม่ำเสมอนะครับ ก็จะมีคำว่าเปิดนะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เข้าสู่ระบบของ Facebook ใหม่นะครับ อันนี้คือลองดูนะครับ ตัวสุดท้ายนั่นก็คือนะครับ ปิดเครื่องนะครับ ปิดโทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละครับ ปิดแล้วก็เปิดใหม่ เพื่อที่จะให้ระบบนะครับ มันรีเซ็ตตัวของมันใหม่ เพราะว่าบางทีบางครั้งนี่ในกรณีที่เราใช้ไปบ่อยๆนี่คือมันอาจจะ error ข้อมูลมันอาจจะเยอะนะครับ การเขาเรียกว่าการอ่านของโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ อาจจะประมวลผลไม่ดีเท่าที่ควร ก็ลองปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ อันนี้คือผมทำแบบนี้นะครับ กรณีที่เกิดแบบนี้ผมจะพยายามทำสองสามวิธีการนี้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้ามันได้ก็คือจบไปเลยนะครับ ทีนี้ถ้ามันไม่ได้ทำยังไงนะครับ ถ้ามันไม่ได้จริงๆ นั่นก็คือคุณจะต้องรอ เพราะมันจะเป็นระบบของ Facebook นะครับ ในส่วนนั้นคือเราไม่สามารถที่จะเข้าสู่ระบบ Data ของ Facebook ได้ อันนั้นคือขั้นตอนตัวต่อไป อันนี้คือไม่มีใครสามารถที่จะทำได้ ทำได้อย่างเดียวคือเราจะต้องรอแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการแก้ไขวิธีการดูหลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะเกิดจากปัญหาอะไรหรือเปล่า เราไปผิดกฎนโยบายชุมชนของ Facebook อะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ <laughs> นโยบายชุมชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้มันเป็นระบบของ Facebook เองนะครับ ก็ลองแก้ตามวิธีการที่ผมแนะนำไปก็แล้วกันนะครับ ถ้ามันไม่ได้จริงๆนะครับ เราก็ต้องรอระบบอย่างเดียวนะครับ แต่จริงๆแล้วคือถ้าแก้ไขโดยประมาณนี้ครับ คือมันจะได้ หลายๆท่านก็อาจจะใช้วิธีการนะคือไปลบแอป Facebook ใหม่ ไปลบออกหมดนะครับ พอลบออกเรียบร้อยนะครับ ถอนการติดตั้ง ลบคือถอนการติดตั้งนะ พอถอนการติดตั้งแล้วก็คือไปติดตั้งนะครับแอป Facebook ใหม่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งวิธีการ แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำหรอกครับ คือมันไม่ได้เกี่ยวกันกับตรงนี้ครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณจะถอนการติดตั้งหรือไม่ถอนการติดตั้งนะครับ มันอยู่ที่ระบบ Data หรือเซิร์ฟเวอร์ของ Facebook ณ ขณะนั้น ณ เวลานั้น ณ ตอนนั้นน่ะคือมันเข้าไม่ได้ใน ID ของเราเนี่ยคือมันเข้าไม่ได้ แค่นั้นเองเนาะอันนี้คือเป็นระบบของ Facebook นะครับ ของผมก็เป็นนะครับ ผมก็เป็นบ่อยเหมือนกันเวลาใช้โทรศัพท์ไปเนี่ย ใช้ไปใช้มาแล้วมีความรู้สึกว่ามันแตะเข้าไป พอแตะเข้าออก แตะเข้าออกแตะ <laughs> ผมมีตั้ง 5 เพจ 6 เพจเนี่ยผมยิ่งสลับเพจกันบ่อยนะครับเพราะสลับไปสลับมาเนี่ยคือมันรวนเอาง่ายๆคือมันรวนเนาะข้อมูลอะไร Data อะไรที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เช่นประวัติการค้นหานะครับ ก็ต้องไปลบออกบ้างนะครับ ไฟล์ที่อยู่ในคลังวิดีโอในโทรศัพท์มือถือเราที่เราไม่ใช้นะครับ ก็ไปลบออกบ้าง เพราะจะทำให้เครื่องมันอืดเครื่องมันช้าและทำให้ระบบมันรวนแค่นั้นเองนะครับ ก็ลองดูนะครับวิธีการใดวิธีการหนึ่งนะครับ ที่เหมาะกับ ID ของท่านนะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆก็คือรอระบบครับไม่ได้เกี่ยวกับว่าผิดหรือไม่ผิดนะครับ อันนี้คือเป็นหลักการหรือวิธีการที่ผมใช้มาตลอดนะครับ